มา
โวของโวกัน
แลนหน่อยแลนหน่อย
ไหนลงมาเข้ามาคุณหน่อย แลนก่อนไหนไม่ขึ้น
เอามาคุณก่อนไหนสวนที่ไหนสวน
ไหนสวนมาหน่อยไหนสวนมาหน่อยไหนสวนมาหน่อย
โอ้ โดนปลดอาวุธเลยเฮีย
เนี่ยโดนปลดอาวุธว่ะ
อยู่โดนอยู่โดนอยู่โดน
ไหนถอยแล้วมันถอยแล้วตัวหลังมันเร็ว
ถอยมาคุณหน่อย
โดนปลดอาวุธมันจะฆ่าตัวตาย
ไปเลย มาสวยสวยสวยมันแตกเยอะมันแตกเยอะ
ต้องเดิน
เดินตามมันไหนเดินตามมันลงล่างมาออกมาแล้วลงล่างมา
ตอมดักไว้แล้วตอมดักไว้แล้ว ตอมดักไปแล้ว
ตายนะตาย
โอ้ ไม่ทันพี่ต้อง
อาบ้านเติมมารวมร่างได้นะ
มีแรงแล้วไอ้โอ้แล้ว สายสายบนสายบนสายสายกลางสายกลางนะ
ตอมดักไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้ว
เก็บมันเนี่ยเก็บมันบอสบอสเนี่ยตอนไหน ไหนเข้าบนไหนเข้าบนหลังมันอยู่บนหลังมันอยู่บนหลังมันอยู่บน
เคลียร์ในแม็กนัมหน่อยดิในละคุณอ่ะ
หลังโยกขวาแล้วโยกขวาแล้ว
ตอมคุมไปแล้วตอมคุมไปแล้ว โอ้พีคมาว่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่นะครับ นี่เลย Pay to Win Top Up เติมโคตรถูก เติมโคตรไว เติมโคตรง่าย บริการ 24 ชั่วโมง มีเกมหลากหลายให้เลือกครับ เล่นเกมไหนอยู่เข้ามาช้อปปิ้งกันได้ และที่สำคัญเวลาเติมเนี่ยกรอกโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ MARG เพื่อสนับสนุนไอ้ใจด้วยครับ เอาไว้เติมไข่นะทุกคน เอ้า ไปลุยกันต่อ
ไหนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่เหมือนกัน
อยู่อันดับที่เท่าไหร่
หมดแล้วหมดแล้วหมดคุณหมดมากูดันขึ้นมาดันขึ้นมา
คุณอยู่สายบนมาคุณสายบน
เดี๋ยวพี่กัน
สายบน
อยู่ใกล้พี่
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
พี่สนามมา
อยู่กลางอยู่กลางแน่เดี๋ยวเข้าพี่ก่อนเข้าพี่ก่อนนะ ไหนเข้าพี่มาไหนเข้าพี่มา
ตอมคุมไปแล้วนะตอมคุมไปแล้วตอมคุมไปแล้ว
วงไหนวงไหน
เอาแลนออกได้นะ
เคลียร์ดงหน่อยเคลียร์ดงหน่อยเคลียร์ดงหน่อย
แม่งน้ำเบรกอยู่มันขัดรัวๆเลย
ฟังกูนะเดี๋ยวไหนจะตัวเข้าซ้ายบนสุดนะไหนจะตัวเข้าซ้ายบนสุดนะ ไหนเข้าซ้ายเข้าซ้ายคุณจะบ้านเห็นแล้ว
ไอ้โดนปลดอะวิ่งออกหน้าบ้านเลยเข้ามาใหม่
อ๋อเมื่อกี้พี่ต้องโดนปลดใช่ไหม
ไม่มีแรงไม่มีแรง
เราก็
พี่ต้องไปแม็กนัมเบรกในดง
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายาม
ลงมันอยู่นะ
กี้เดินหน่อยกี้
เดี๋ยวนะขอขยับหัวได้แล้วหัวได้แล้ว
ได้แล้ว
ไม่ซ้ายมา
ตอมอยู่สัตว์ตอมไปอยู่สัตว์ตอมไปอยู่
พี่จอกมาจากรูพี่จอกมาจากรู
ตัวแทงมาแทง
อยู่ขวาล่างก่อนลงข้างบนลงข้างบนเห็นไหม
แทงมาแทงในตรงร้อยหมด
ดึงพีคไว้ให้อยู่นะซ้ายอ่ะหน้าซุ้มอ่ะ
เกียร์ในดงเกียร์ในดงเดียวก่อนแทงอ่ะ
ใครตายรีบเติมมาใครตายรีบเติมมา
ขยับขึ้นบนหน่อยไหม
บางคนขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
ขยับ
เออแล้วตั้งได้ลงไป
โลไม่สี่ตัว
ปล่อยแดงนะ
แดงโลแดงโล
วัวแล้วก็เก็บอีก
โหแล้วกี้โหแล้วเล่นเลย
วัวทั้งคู่แล้ว
ไหนเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใครโดนนิดบอกนะ
เก็บคนท้ายเก็บคนท้ายเก็บคนท้ายก่อนคนท้ายเยอะคนท้ายเยอะกูแทงทีเดียวในดงอย่างเดียวเลย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตายหมด
โอ้โหต่อย
ตอมคุมหน้าว้าไปแล้ว รีบคุมให้ได้ รีบเก็บไป
มาใครตายรีบเติมปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ตัวนี้เดี๋ยวบอก
เฮ้ยเฮีย
โยซ้ายมาโยซ้ายมากี้โยซ้าย
ในดงในดงในดงแดงขยับมาดิ
พีตรงแดง
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เอาคุณเล่นไหนข้างในป่ะ
ตอมดักข้างบนแล้วนะพีกอะเอ้ยกูตอมดักหมดแล้วเดินทับขึ้นมาดิ
เกลหน้าบ้านเกลหน้าบ้านหน่อย
อะไรนะวาร์ปหน่อยนะวาร์ปนะวาร์ป
คุณอยู่บนคุณอยู่บน
มาคุณมานะมาคุณมานะไหน
มาคุณมาทางขวา
เข้าขวาเข้าขวานะเข้าขวานะเข้าขวา
ไหนเข้าไปลึกไหนเข้าไปลึก
กูล่อใหม่แล้วกูล่อใหม่แล้ว
แต่ไหนขอวนหน่อยแต่ไหน
ไม่ได้ไม่ได้ออกก่อนโหแล้ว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 
นี่มันแรง
ตาวาร์ปเลยตา
ไหนขึ้นมา
พี่ต้องวัวนะพี่ต้องเก็บวิ่งไปแล้ว
ติดหลับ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 
เติมไวเติมไวเออมาเข้าหลังกันเลยเนี่ยเออแม่น้ำเบรกอยู่แม่น้ำเบรกอยู่ดันขึ้นมาดันขึ้นมาได้ป่ะดันขึ้นมาได้ป่ะ
ดันได้ดันได้ขึ้นมา
ไปบอลไปบอล
คุณโดนต่อยเราเลย
ไหนเติมไวไหนเติมไวไหนเติมไว
มันจมเวทนะมันจมเวทนะ
คุณจะใส่แล้วนะไหนเข้ามาคุณไหนเข้ามาคุณไหนเข้ามาคุณขวา
โหแล้ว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 
เข้ามาคุณขวามาเออแรงแรงสวยดันลงมาดันลงมา
ระวังซ้ายนะระวังซ้าย
ไอ้มันตกแรง
เออไหนมีแดงไหนมีแดงอยู่ไหนมีแดงอยู่
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เออไหนเข้าซ้ายมันดิ
พี่ออกมาแล้ว
โดนหน้าโดนหน้า
พี่ออกมาแล้ว
ลูกเฮ้ยเข้ามาคุณสวยเลย
เข้าอีก
เหี้ย
คุณอยู่ไหน
เราขึ้นมาก่อนเกมขึ้นมาก่อนอย่าไป
เฮ้ยมันออกจากรูไม่ได้ที่มันตกมันจมเว้ย
เราไม่ลงเราไม่ลงนะเราไม่ลงนะ
ไปอยู่รูล่าง
ไม่ลงเราไม่ลงอยู่แค่ตรงนี้พอขึ้นมาก่อนนะให้ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
มาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมาถอยขึ้นมา
เปิดพลิกมาคุณเรียกในข้างในรูพี่มาคุณเรียก
เอาพลิกเข้าหลังพลิกเกม
มา
หมดแล้วพี่หมดแล้วนะ
ไอ้มาคุณมาคุณออกมาคุณออกมาคุณออก
ออก
ลงหลังลงหลังคุณอยู่ล่าง
มังคุดในรู
ใจเย็นๆในรูเยอะนะ ไปทำไมวะเจ๊ข้างล่างนะ โอ้
มันมีเยี่ยม
ไหนทำลูกไว้อย่าให้มันออกเออ
ขับไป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 
แล้วอย่าให้มันออก
โอ้แล้วโอ้แล้ว
พี่กำลังเข้าหลังพี่กำลังมาพี่กำลังมา
ไอ้บอสเนี่ยไอ้บ้านมีบอสเนี่ย
เออ
เรา
โคมันตายแล้วโคมันตายแรงไม่ขึ้นดันหน่อย
ถอยทำไมอ่ะ ถอยทำไมถอยทำไม
พี่
ไหนเข้าขวานะเข้าขวา
ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
เออไม่แรงเลยแรงไป
เติมไปเติมไปไม่มีแรงดันลงมาดันลงมา
แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วดันมาดันมาดันมา
เข้าไปแทงแม่งเลยไม่มีโดนละเข้าไปแทงแม่งเลยเข้าไปแทง
ไหนตามไปไหนตามไปไหนตามไป
เข้าไปแทงมันเข้าไปแทงมันให้หมด
สวยสวยสวยดันหน้าพี่หน่อยพี่ออกพี่ออกพี่ออก
ซ้ายซ้ายซ้าย
มาพี่ออกแล้วมา
ไอ้ซ้ายบนเลย ซ้ายบน
แรงแรงแรง
ตาย
แล้วแล้ว ขึ้นบนขึ้นบนเติมขึ้นบนขึ้นบนเดียวเลย
ตาย
เฮ้ยเจ็บที่ผมเดี๋ยว
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
พี่ชนมังคุดนะพี่ชนมังคุดเราไม่ลงไปเลย
เกียร์โดนก่อนตอนเนี้ย
เจ็บที่ผมโมใหม่อยู่
ไม่ไม่อย่าลงนะอย่าลงนะลงไม่ได้นะ
ของรีโวก่อน
ใจเย็นนะเว้ย ไม่มีโวนะ
เวหน้าหวาน
ตัวนึงไม่ออกลูกมัน
อัดรู้อัดรู้อัดรู้ไหนเข้ามาคุณไหนเข้ามาคุณไหนเข้ามาคุณเลย
พี่ถอย
แรงแบกแรงแบกแรงแบก ตัวหลักเข้าขวามาตัวหลักเข้าขวา
ไม่มีแรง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 
ตัวหลักเข้าขวาตัวเข้ามาคุณก่อนเออ
เราอยู่แค่หน้า
ไม่มีแรงนะไม่มีแรงนะ
แค่หน้ารูนะไม่ต้องเข้ามาลึกมากนะ
ไม่ได้สวน
เว
พยายามโมใหม่
เคลียร์ลงเคลียร์
เคลงเคลงเคลงในดงหน่อย
ผีออกมาเหรอ
เนี่ยไนท์แบ็คลิส
ไม่ออก
ขวามา
ขวา
ปรับแรง
ขวาเดินขึ้นบน
ปรับแรง
โซจันโซจันคูแทงโซจันโอเค
เออ
อยู่ซ้าย
ขวาบนแล้วลง damage ลงมา damage ลงมาเหมือนเดิม
ปัดลงซ้าย
เวลงมาพี่เวลงมา
สวยครับสวยสวยคูแทงสวย
เติมมาสวย ไหนถอยมาก่อนไหนไม่สั่งอะไรไหนเข้าพีกันแล้ว ทำรูเนี่ย
เข้าไม่เข้าไม่โดนลูก
เข้าอะไรนะ
เยอะนะมันวิ่งลงล่างไปแล้ว
กันไปดิกันนะวะคนที่กันเลย
พี่
ไหนวิ่งอ้อมขวาไหนวิ่งอ้อมเข้าขวา
มันยังไม่เสร็จ
พี่โอ้จ่ายพี่โอ้ให้จ่าย
ใช่ครับโอเคสวย
ตอมดักซ้ายไปแล้วอ่ะ
กูโดนเล็งมาต่อย
หมดแล้ว
ใน
ดงในดงครับในดงครับ
ไม่มี
ตัวนึงอีกสองตัวเคลียร์หน่อยสองตัว
ตอมดักไปแล้วมันจมเวทมันจมเวท
สวยสวยในดงหมดแล้วลงลงลงขยับมา
เฮ้ยพลิกมาพลิกมาซ้ายพลิกมาซ้าย
คือไหนแน่ กูบอลแล้วตาย
เฮ้ยมันขึ้นมานะ
ลงมา
ไหนเข้าขวาเข้าลงมาหน่อยไหนเข้าขวา
ปี
มาแล้ว
ชิดขวาล่างชิดขวาล่างโซนดักชิดขวาล่าง ไหนเข้าซ้ายล่างเลยบีบซ้ายมาบีบซ้ายมา
ตอมไปแล้วตอมไปแล้วตอมไปแล้ว
เข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าเอาหน้าพอแล้วดักมันไม่ต้องเข้าแล้วดักมัน ไหนเราไปไหนหมดวะ
มาแล้ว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 
ได้
ลงอยู่พี่
ฟังไหนเข้ารูหน่อยไหนเข้ารูหน่อยมันออกมาไหน
เข้าขับล่างไหนเข้าขับล่างไหนเข้าขับล่าง
หมดแล้วต้องหมดแล้ว
ไหนเข้า
เขาดันขวานะเขาดันขวาลงมา
บอลตาย
บาดบาดบาด สวย
โลกอะโลกอะเออฆ่ามันสวย
หมดแล้วหมดแล้ว
เออถอยเล่นมาถอยเล่นมา
เอาไว้เอาไว้
แลนแรงขึ้นมาหน่อยแรงขึ้นมาหน่อยแรงขึ้นมาหน่อย ให้มันตกแรงไป
มันจะมานะไหนเข้าหน่อยไหนเข้าซ้ายหน่อยไหนเข้าซ้ายหน่อยไหนเข้าซ้ายหน่อย
ตอมดักไปแล้วตอมดักไปแล้ว
ปัดลงมาปัดลงมา
ไหนวนล่างเข้าไหนวนล่างเข้าหลังไหน
คุณไหนไหนโบราณไหน
โอเคพี่
ไล่ใหม่
ดูเอหน่อยมันไม่
ตอมดักไปแล้วตอมดักไปแล้ว
ตายตายตาย
โอ้โห
แรงไม่ขึ้นพี่
เออไหนเข้าขวาหน่อย พี่บอยไม่ต่อย
แรงดี
ไอ้วี
เติมแป๊บนึงเติมแป๊บนึง
เดี๋ยวไว้
โบราณโบราณโบราณกี้
ใจใหญ่ครับเยอะอยู่
โมใหม่
หลังหลังหลัง
เจ็ด
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยเหี้ยพ่อค้ามันมา
อุ้ยเจ็ดนี้
มันไม่ออกแล้วมันไม่ออกแล้วจับไม่ทันเลยจับไม่ทันอยู่อ่ะ ไหนตามหน่อยไหนตามหน่อย
ตามมาตามตัวเลย
ดันลงล่างหน่อยดันลงล่างหน่อยดันลงล่างหน่อย
ลงมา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 
ดันตามลงล่างหน่อย บนปล่อยเลยบนปล่อยก่อน
โอ้ยอยู่ขวาล่างโอ้ยอยู่ขวาล่าง
บนปล่อยก่อนบนปล่อยเลย
โอ้โหไม่มีแลน
มีหลุดมีหลุดตัวนึง
แรงไม่ขึ้นไข่
กลับแล้วซ่อมเสื้อก่อนแตกหมด
ยังพี่ส้มแล้วยังพี่ส้มแล้ว
พี่ก็โดน
ไหนโบมาไหนโบมาเรื่อยไหนโบมาเรื่อยแตกนะค่อยๆกดนะ แตกอยู่
พี่ส้มผมยังไม่ได้เลย บวกรัวแล้วติดว่าติด
เออไหนโบมาไหนโบโดนแล้วนะไหนโบโดนแล้วนะมันจะต่อยกูไอ้มุดหลบได้มุดหลบได้
สเปลแล้ว
โอ้ย
โบมาโบมาโบมา
แรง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 
กินแล้ว
ไหนมันต่อยกู มุดหลบอยู่มุดหลบอยู่มุดหลบอยู่
เฮ้ยตัวหน้าตัวหน้าเสกตัวหน้า
มันต่อยวุ้นต่อยวุ้น
พี่ต้อมได้ปะ
มุดหลบ
ที่ไหน
เปลอยู่เปลอยู่
เออ จี้หน่อยจี้หน่อย
พยายาม
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยไหนปั๊มหน่อยไอ้ตรงนี้ปั๊มหน่อยจะตายหาแล้ว วิ่งบนเข้าไปวิ่งบนเข้าง่ายกว่า
ตีไม่ได้
เตะข้างล่าง
เตะไปโดนเตะไปโดนเตะไปโดนหัวฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้า โอเค เอาเฮียน็อต
เออได้
โอ้มาโอ้มาโอ้มา โอ้เสาไม่
พี่เตะแมนแล้วพี่
เดียวเลยไหนแล้ววะ
แมนแล้ว
เข้าเลยว่าเข้า
ข้างบนเสาข้างบนเดินรูดได้
โอ้ยตายตาย
เติมมาก่อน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 
มันก็ดันหลังเข้าทอยมันใช้ไม่ได้เหมือนกัน
มาช่วยกันช่วยกันเล่นไว้
ติดหัวพวกกูเยอะเลย
มาช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น เติมอยู่เติมอยู่นะ
ตัวเหี้ยอะไรมันแน่แข่งเนี่ย
เชื่อครูไว้ครูจะให้อาชีพเดียว
โอ้ยเสื้อแตก
เติมมาเติมหน้าบ้าน
เราเอาซ้ายหน้าบ้านได้ปะ
เอาไปหน้าบ้านเติมมาไปหน้าบ้านเร็วเร็วปิดแล้วเร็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 ว
ออก
มาไปไปไปหน้าบ้านให้ได้เร็ว
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
หน้าบ้านให้ได้
จะมีโบใหม่
โอ้แล้วกี้กี้แรงหน่อยกี้หน้าบ้านแรงหน่อยโอ้แล้ว
มีแรงอยู่เข้ามาเลย
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
เอาซ้ายได้เอาซ้ายได้เอาซ้ายได้ จ่ายกูแล้วจ่าย
ปักโอเมก้าปล่อยทองโอเมก้าปล่อยทองเราติดหน้าไทย
ใครได้ต่อยเตะคนเตะ
เดินนะขอเดินขอเดินทำหน้าแบบ
หน้าบ้านก่อน
จะต้องขอเดินทำหน้าแบบ
โบคูติดหน้าบ้านเลย
ต่อยโลโซ่หน่อยโลโซ่หน่อย สวย
ติดหน้าบ้าน
ติดหน้าบ้านไป
หน้าบ้าน
โอ้ยโดนดิผมโดนดิผมโดนดิ
ใครอยากได้โบ
เจ๊ต้องโดนโบใหม่ขอโบใหม่
ไหนไอ้อาร์โดน
ผมโดนดิ
ตอนนี้เรารวมอยู่หลังคอยนะ
ไปไหนของเรา
ได้
ไม่เราออกไม่ได้ทำไมวะข้างนอก
ไม่ได้ปูใครเลยด้วย
เออ
เขาออกมาหมดแล้ว
ฟังจะต้องออกนะจะต้องออกนะ
ทั้งหมดเรา
ออกมานะ ออกมานะออกแล้วเราลุกซ้ายเข้าหน้าก่อน
ได้ได้ได้
3 2 1ที่แรกตรงนี้
เดี๋ยว
แรงตกขึ้นลงไม่ได้
ค่อยกดแล้วค่อยกดแล้ว
แรงตกขึ้นลงไปกล้าได้แรงตกขึ้นลงไปกล้าได้มันปัดกดได้เลย
บาดตายบาดตายไม่ติด
ห่างอ่ะ
ต้องออกไปก่อนเกม
เราต้องไหนถ่ายเรามันก้าว
ออกมาขวาล่างออกมาขวาล่าง
ตายแล้วตายแล้ว
แต่เติมหน้าบ้านเข้า
พี่นายโวหน่อยพี่
หมดเหล็ก
ไม่ได้
เอาไหนถ่ายนะเอาไหนถ่าย
เราออกมาตรงกลางแล้วฉีกขึ้นบนได้นะเนี่ย
ที่เรามาข้างล่างก่อนกำลังโบอยู่
ตาย
เอ้ยเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา เราเดินขึ้นมาเราเดินขึ้นมา
ตายนะ
เดินขึ้นมาเนี่ยได้แล้วเนี่ย
กลางเลย
ขึ้นตรงๆเลย
มากี่ขนาดนี้
พี่ส้มโอ้ย
เออขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ไม่ต้องไปเอาซ้ายนะทอยมันเอาให้อยู่
โบ
กลาง
เนี่ยมันตกแรงหมดเลยมันตกแรงหมดเลยเขาได้เปล่า
ไหนอ้อมไปไหนอ้อมไปไหนอ้อมเข้าหลังไปได้ไหนอ้อมเข้าหลัง
เฮ้ยเธอแตก
แรง
จะพี่
แตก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 เตะ
แตก แม่งปล่อยเบอร์ผมได้ดิ
ซ้ายขึ้นมาซ้ายขึ้นมา
คนแกนคอตัว
ซ้ายขึ้นมาซ้ายขึ้นมา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ซ้ายล่างซ้ายล่างลงมาซ้ายล่างลงมาลงมาลงมาซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างเพื่อนซ้ายล่างซ้ายล่าง
พี่แรงที่ดีก่อนไหม
ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
โอ้
อะไรนะคัน
ซ้ายล่าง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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จ่ายจ่ายวัวแล้วจ่าย
กลับขึ้นมากลับขึ้นมากลับขึ้นมาซ้ายกลาง
ไหนแล้วมันเหลือไหน
มาตรงกลางมาตรงกลางอ๋ออยู่หน้าบ้าน
พี่ต้องพี่
อ๋อกูบอกว่าให้แลนให้ดีก่อน
ขวาล่างยังมีอยู่นะมาต่อยหน่อย
ตอนนี้เราอยู่สายกลางไปไหนวะ
มันไม่ใช่แรงเราเมื่อกี้
ไม่ตรงนี้มาแรง
ก็ผลักตอนนี้แลนเราเลย
ตอนนี้อยู่ไหน
ตายก่อนตายก่อนตายก่อน
พยายามเดินแลนหน้าบ้านหน่อยที่แลนหน้าบ้านหน่อยที่แลน
หัวแล้วหัวแล้ว
พี่ต้องกำลังเดินไปหา
ลงมาแล้วนี่
เออเนี่ยพยายามไปใครแลนได้ก็แลนขาดแลนตอนเนี้ย
แรงแล้วแรงแล้ว ทีละทีดิทีละทีหน่อยนี่
เดี๋ยวพี่เข้าไปเดินเข้าไปหาอยู่
ต่อยเสาต่อยที่บล็อกไอ้เหี้ยตัวเดียว
เดินผ่าน
ลอยเลยเนี่ย
มันตั้ง
หัวจะพี่ได้แล้ว
แบบว่า
เดินลงมาเลยเดินลงมา
ขวาลงมาได้ปะขวาลงมาได้ปะ
ตายตาย
ตอนนี้เราลงมาขวาล่างสุดได้ปะขวาล่างสุด
ลงได้
เลยขวาล่างสุดเลยปล่อยหน้าบ้านไปก่อนเลย ลงมาที่ขวาล่างสุดไว้แล้วเคลียร์ในดงให้หมดเก็บในดงให้หมด
ปั๊มปั๊ม
แรงขวาล่าง
ขวาล่างสุดอะขวาแล้วเก็บในดงเก็บในดง
ได้แล้ว
3 4ตัวในดงก่อนเลยไหนก็มาเก็บในดงก่อนเลย
วัวได้แล้วจะพี่ พี่ต้องไปกับมือ
แม็กนัมนี่เคลียร์
ไม่ออกพี่ไม่ออก
เคลียร์หน่อย เอาหน่อย
แรง
ที่เดินไม่ได้
หมดแล้ว
ได้แล้วจ่าย
แต่
ตัวนึงแม็กนัมอยู่นะ
หัวขวาล่างเหมือนเดิม
ตั้งตรงกลาง
เข้าหน้าบ้านเราเล่นหมดเราเล่นหน้าบ้านเราเล่นหน้าบ้านแลนหน่อยแลนหน่อย
ไหนขึ้นมาเพื่อนไอ้เก๋
มันจมแลนหมดเลยนะ
สกอร์โอลิเซกนะ ไม่หมดนะ
ตายเนี่ย
ก่อนหลังก่อนไปหลัง
เติมมาเติมมาพี่หมดแล้วพี่หมดแล้ว
ไหนขึ้นมาไหนเข้าพีคไหนเข้าพีคขึ้นมาให้ขึ้นมาหน่อย
เห็นไอ้เสกไปแล้ว
พ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าในดง
พี่ส้ม
ตาย
พยายาม
ไหนเข้าขวาบนไหนเข้าขวาบน
เราเล่นขวาเราเล่นขวา
เราไม่มีแรงนะ
เออ